สวัสดีครับ ก็จิบกาแฟยามบ่ายกันนะครับ กับลอฟพาเลาะนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวไงแชร์กันก่อนนะฮะ อืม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  โอเค กลับมากับลอฟพาเลาะนะครับหน้า อี พี ที่ แปด ของผมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันที่ บรรยากาศร้านแบบนี้ครับเบาๆชิวๆซึ่งเดี๋ยวผมจะมา พามาดริปกาแฟนะครับ ซึ่งร้านนี้ก็เป็นร้านที่แบบ หายากนิดนึงนะฮะ นี่ก็จะมาลองที่นะครับมองเขาบอกว่าจะเป็นในเรื่องของ อ่าเมล็ดกาแฟแบบแนวซีรีส์ซีรีส์ซึ่งเป็น แนวกาแฟแบบโมซาร์ทนะครับ ใครที่เข้ามาจริงเราอยู่ใน โอเค มาแล้วฮะ ก็เดี๋ยวมาดริปกาแฟกันนะฮะ กับ ที่นี่ร้านนี้นะครับ ชื่อว่า ร้านฟ้าทลายโจรนะครับ ซึ่ง วันนี้ผมก็จะมา พามาจิบกาแฟยามบ่ายเหมือนเช่นเคยครับ พบเรากับเอากับเรากับลอฟพาเลาะนะครับ ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายๆนะครับ กับร้านกาแฟ หรือร้านอาหารที่มีสไตล์นะครับ วันนี้ก็มาหาร้านนี้ก็เสียเวลาไปประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับ ที่มาเจอกันนะครับ ใครเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับ ในช่องทางอื่นๆก็ ตอนนี้มาไลฟ์อยู่ใน YouTube นะฮะ ก็ในส่วนของแฟนเพจนะครับ สยามลอฟอินโนเวชั่นไงก็นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตเลือกเมล็ดกาแฟ นะครับ ซึ่งน้องเขาบอกว่าวันนี้มันเป็นซีรีส์ซึ่งเป็นซีรีส์ของนักดนตรีทั้งนั้นเลย ผมก็รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนะ มีที่เห็นก็ บีโธเฟนครับ อ่า มีอันนี้อะไรเอ่ย อ่าฮะ อันนี้รู้จักครับโมซาร์ทนะฮะ ใคร รู้จักไม่รู้จักก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ซึ่งผมก็จะชอบแนวเข้มๆนิดนึงก็อาจจะต้องเป็น จริงๆมันเป็นคอสตาริกาหมดเลยนะครับ ใครมีความรู้เรื่องกาแฟก็แนะนำผมนะผมเป็นสายกิน นะครับ ก็จะพาไปกินไปชมกับร้านนะครับ ซึ่งร้านนี้นะครับ ร้านมายาลาตั้งอยู่ที่จังหวัด ขอนแก่นนะฮะ ครับ ซึ่งก็ตกแต่งด้วยแนวสไตล์ที่เป็น ศิลปะนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าฟ้าเอ้ยมายาลาบผมก็บอกผิดตลอดเลย ร้านชื่อร้านฟ้าทลายโจรนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าตัวเองเป็น เป็น Art and Cafe นะครับ ซึ่งการตกแต่งของร้านก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีพวกงานศิลปะ เก๋ๆนะครับ สวยๆ เก๋ๆนะครับ อ่า ร้านก็เป็นขนาดกระทัดรัดนะฮะ เล็กๆ กระทัดรัด กระทัดรัด อ่า ซึ่งนะครับบรรยากาศของร้านนะครับ ก็เป็น เล็กๆกระทัดรัดอย่างนี้นะครับ เป็นทรงยาวๆเข้าไปนะครับ ก็จะมี มุมที่แบบถ่ายรูปนะครับ ก็จะมีต้นไม้นะฮะ มีงานศิลปะเท่ๆคูลๆให้นะครับ ซึ่งนะครับ นี่ละกัน เดี๋ยวผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะเลือกรับประทานอะไรนะครับ ซึ่งจริงๆนอกจากเป็นกาแฟดริปแล้วเขาก็มีเมนูนะ ที่ถือว่าเยอะมากนะครับ ในส่วนของ กาแฟนะครับ ซึ่งก็ ชื่อของกาแฟก็จะเป็นอยู่ในเรื่องของงานศิลปะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวินชี ไมเคิลแองเจโลนะครับปิกัสโซ โมนาลิซาก็เป็นศิลปินทั้งนั้นนะฮะ เป็นเป็นภาพวาดนะครับ แล้วอย่างนี้ก็จะมี cold brew นะฮะ กาแฟ cold brew นะฮะ ใครที่ชื่นชอบก็จะมีเนี่ยเกี่ยวกับหนังนะนะ โรมิโอแอนด์จูเลียตนะฮะ ก็เป็นเนี่ยฮะ เป็นวานิลานะครับ วานิลากาแฟนะครับ เดี๋ยวไว้วันหลังก็คงต้องมาใครแวะเวียนมาทางขอนแก่นนะครับ ร้านนี้นะครับ อาจจะหายากนิดนึงนะครับ ก็เป็นร้านที่อยู่บริเวณถนนที่มีการสัญจร นะครับ ไปมานะครับ ที่จอดรถก็อาจจะหาลำบากนิดนึง แต่ก็สามารถไปจอดไกลๆแล้วก็เดินมาได้นะครับ อยู่นะครับ ใกล้ๆบึงนะครับ บึงแก่นนครนะครับ ก็มาทางเส้นทางนั้นนะครับ ถนนที่นี่เขาเรียกถนนอะไรเอ่ย โอเค นะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมก็จะคุยกับเจ้าของร้านนะครับนะโอเค ผมพร้อมแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านนะฮะ
ครับไม่ใช่ครับพนักงานครับ
อ่า ขอตอนนี้ผมเลือกได้แล้วนะครับ
ครับ
ก็ขออนุญาตสวัสดีเจ้าของร้านนะครับ ก็ขออนุญาต เจ้าของร้านแนะนำนิดนึง ชื่อร้านนะครับ แล้วก็ ไปไหนมา
โอเคครับก็เป็นร้านฟ้าทะลายโจรครับก็คืออ่าลูกค้าส่วนมากจะให้ฉายากับร้านครับว่าร้านลับๆที่มองเห็นด้วยตาเปล่าครับเพราะว่า เวลาทุกคนมาต้องดู จี พี เอส ครับไม่งั้นหาร้านไม่เจอ <laughs> ครับ
ก็มาคือนะครับอยู่ตรงไหนถนนเส้นไหนเอ่ย
ใช่ครับ อ่าก็คือมาจากสี่แยกบึงแก่นนะครับตรงมาประมาณห้าร้อยเมตรครับอยู่เส้นเดียวกับต้มปลาเผา
ร้านต้มปลาเผานะครับ ก็จับสังเกตแล้วกันนะครับเราใครที่แวะเวียนมาเที่ยวที่ขอนแก่นนะครับ
ครับ
ร้านนะครับ ผมก็จำชื่อผิดจริงได้เลยนะ ฟ้าทลายโจรผมก็ชอบเรียกว่ามายาลาบตลอด
ครับ
โอเคนะครับ
<laughs>
วันนี้เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตให้เขาดริปกาแฟให้ผมแล้วล่ะ
ได้ครับ
ซึ่ง นะครับตัดสินใจเลือกแล้วเราเลือกที่เอาง่ายๆครับ เลือกตามดนตรีที่เราชอบ ผมเลือกโมซาร์ทแล้วกันครับ เดี๋ยวขอ กาแฟโม ใครที่เข้ามานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ ใครที่เข้ามาดูทีหลังย้อนหลังยังไงก็ นะครับ อย่าลืมสับตะไคร้ในช่องทางของเราด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูน้องเขาดริปกันแล้วเราชิมกาแฟกันยามบ่าย ทุกเคยนะครับกับ ลอฟท์พาเลาะนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับบ่ายๆอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอสักครู่ตอนนี้ก็ไปดูบรรยากาศของร้านนะครับ อ่า เราก็ไปต้องขออนุญาตนะครับ มันก็อาจจะมีเห็น บรรยากาศของร้านนะฮะ หาเยี่ยมชมนิดหนึ่งนะฮะ ไปด้วยกันนะครับ มีเสียงนะครับ ตอนนี้ไม่รู้มีเสียงหรือยังก็ลองเช็คดูนะครับ ส่งสัญญาณมาบอกให้ผมได้นะครับ มีเสียงไม่มีเสียงนะครับ โอเคนะครับ มีสัญญาณหรือเปล่าก็เช็คกันมาได้นะครับ ที่นี่ก็เขาก็บอกว่าเป็น Art Gallery and Cafe นะครับ แนวการตกแต่งร้านก็จะเป็นในแนวของ อย่างนี้เขาเรียกว่าแนวอะไร
เป็นแนวบาโรกครับ
<laughs> เป็นแนวบาโรกนะครับ ซึ่งใครชื่นชอบแนวสไตล์แบบนี้ที่มีงานศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝรั่งเศส นะครับ กับอังกฤษร่วมสมัยนะ มันถือว่าเป็นฝรั่งเศสหรืออังกฤษ อ่ะก็จะเป็นสไตล์แบบนี้นะครับ ซึ่งเมล็ดกาแฟที่นี่เขาก็ผมก็คิดว่าคัดสรรมาอย่างดีนะครับ ผมก็ดูตาม รีวิวมา แล้วซึ่งวันนี้จริงเราก็มาทำงานอยู่ทางภาคอีสานนะครับ ก็เลยลองหาข้อมูลแล้วก็แวะมานะครับ เยี่ยมเยียนที่นี่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับช่วงโควิดที่ผ่านมา ถือว่าเปิดไหม หรือว่าไม่ได้เปิด
ครับช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ปิดร้านนะครับก็เพิ่งกลับมามีคนเยอะช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
ก็เช่นกันครับ เหมือนกันทุกทุกทีนะฮะที่ผมไปแต่ละร้านก็เราถือว่าเราไปช่วยกันอุดหนุนนะครับ ร้านของคนไทยด้วยกันนะครับ ช่วงนี้อย่างอย่างที่ทราบกันว่า ก็เป็นสถานการณ์นะครับในเรื่องของ โควิดนะฮะเราก็ มา แวะมาเจอมาทักทายกันนะครับ มาช่วยเหลือมาอุดหนุนนะครับ อย่าลืมนะครับฝาก ติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะฮะ ช่องรายการของผมนะฮะ สยามลอฟท์ กับลอฟท์พาเลาะนะครับ ก็ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะเขาก็กำลังเตรียมในเรื่องของ ของการดริปนะฮะ ใครแจ้งมาว่าไม่มีเสียงอะไรยังไงก็นะครับ แจ้งเข้ามาบอกผมได้นะครับ เดี๋ยวเราก็รอมาดริปกาแฟด้วยกันนะครับ ก็จิบกาแฟกันยามบ่ายครับอย่างนี้บางทีก็จะบ่ายสองโมงบ้างสามโมงแต่ก็จะมาประจำกันทุกวันเสาร์นะครับวัน ทำงานหรือวันพักผ่อนของใครหลายคนนะครับก็จะพาไปเยี่ยมชมร้านกาแฟที่มีเอกลักษณ์นะครับมี สไตล์ที่เป็นของตัวเองนะครับ ใครมีที่ไหนนะครับอยากให้ผมไปนะครับแวะเวียนไปอุดหนุนนะฮะก็แจ้งเข้ามาได้ช่วงนี้ก็อย่างที่ทราบกันก็ขอเป็นโซนภาคอีสานนะครับพอ ช่วงนี้หน้างานผมก็ยังอยู่ที่ภาคอีสานอยู่นะครับแต่ที่อื่นแจ้งมาได้ครับมีโอกาสแวะไปนะครับ ไปเยี่ยมเยียนไปทักทายไปอุดหนุนกันนะครับ โซนด้านหลังก็จะมีในเรื่องของ โซนถ่ายรูปนะครับ ก็ซึ่งก็ไม่สามารถถ่ายได้เพราะว่าเดี๋ยว <laughs> ติดกับแขกของที่ร้านนะครับเพื่อเป็นการให้เกียรติเขานะครับ ผมก็รอ นะครับ สักครู่เดี๋ยวเรารอกันสักครู่นะครับ ใครมีคอมเมนต์มีก็เข้ามาได้นะครับตอนนี้ผมไลฟ์อยู่ที่ Channel YouTube นะครับ นะครับมาที่ Channel YouTube นะครับก็ฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับกับ ช่องนี้นะครับสยามลอฟวันเดอร์นะครับกับรายการสยามลอฟวันเดอร์ลอฟพาเลาะนะครับในส่วนของ ช่องเราก็นะครับ สยามลอฟอินโนเวชั่นนะครับก็ได้รับสนับสนุนจากสยามลอฟอินโนเวชั่นก็เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปูนสำเร็จรูปนะครับเพื่อการ ตกแต่งนะครับงานลอฟนะครับอันนี้ก็นะครับ ร้านแบบนี้ก็โอเคดีนะผมว่านะครับมาก็ มี เอกลักษณ์นะครับเป็นสไตล์ที่เขาเรียกว่าบาโลกนะ และที่นี่จริงๆเขาก็มีนะฮะ อ๋อมีพวกค็อกเทลด้วยนะครับ นะครับก็มีโอ้โหเยอะเลยนะฮะมี ไหมไทยนะฮะมีคลาสสิกซอมบี้นะ โอ้มีบูดดี้สกูลนะฮะบูดดี้สกูลด้วยนะครับก็ ใครที่ชอบพวกค็อกเทลก็น่าจะมีด้วยนะครับ ซึ่งค็อกเทลมีทุกวันไหม เดี๋ยวถามเจ้าของดูนะฮะ ใครที่เข้ามาก็แวะเวียนทักทายกันเข้ามาได้นะครับสำหรับใครที่ติดตามนะครับช่องสยามลอฟนะครับ เราก็จะมีในเรื่องของการพูดคุยกันทุกวันอังคารนะครับเป็นเรื่องของสยามลอฟสยามไลฟ์นะครับก็เป็นไลฟ์นี้มีแจกก็จะเจอกันทุกวันอังคารก็จะมานั่งพูดคุยกันนะครับในเรื่องของเทรนด์การตกแต่งบ้านนะครับแล้วก็มีไอเดียการตกแต่งบ้านมาพูดคุยมาแนะนำกันนะครับมาแบ่งปันกันนะครับในทุกวันอังคารนะครับส่วนวันเสาร์อย่างเงี้ยนะครับก็ลอฟพาเราะนะฮะก็ มาพามาไปเยี่ยมไปชมไปอุดหนุนนะครับร้านกาแฟนะครับร้านอาหารนะครับที่เขามีสไตล์มีเอกลักษณ์ส่วนตัวนะครับอาจจะเป็นสไตล์แบบ loft นะครับสไตล์แบบ modern modern นะครับที่เราพาไปก็หลายที่ที่ อี พี นี้ก็เป็น อี พี อี พี ที่แปดแล้วนะครับ นะก็เนาะฝากทุกท่านช่วยติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วจริงๆถ้าใครดูในดูในเพจนะ ตอนนี้สยามลอฟอินโนเวชั่นนะครับเพจของเราก็ เปิดรับการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับสามารถเป็น supporter ให้เราได้นะครับก็เป็น supporter รายเดือนให้เรานะครับเพื่อ ร่วมนะครับสมทบทุนเป็นกำลังใจให้คนทำงานนะครับอย่างผมกับทีมงานนะครับที่จะได้นำพากันนะครับพากันไปเยี่ยมชมร้านไปอุดหนุนร้านนะครับที่เป็นของคนไทย นะครับที่ ช่วยกันในช่วงของวิกฤตแบบนี้นะฮะ เป็นประจำนะครับไปที่ไหนก็ ไปอุดหนุนเขาไปอุดหนุนกันนะครับร้านไหนที่ปิดไปกลับมาเปิดแล้วนะครับเราก็จะ ไปสืบเสาะหานะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้นะครับรู้ว่าเขาเปิดแล้วก็ได้จะไปแวะเวียนไปอุดหนุนกันนะครับไปอุดหนุนพูดคุยกันกับ ผู้ประกอบการนะครับ ซึ่งร้านนี้นะครับก็อย่างที่แจ้งไปตอนต้นคลิปนะครับชื่อร้าน ฟ้าทลายโจรนะชื่อไทยๆนะฮะ ฟ้าทลายโจรแต่การตกแต่งไม่ไทยนะ ตกแต่งก็เป็นแนวแบบบาโรกนะที่เขาเรียกบาโรกนะก็จะเป็นศิลปะร่วมสมัย อ่าเป็นศิลปะมี ถ้าผมดูก็จะมีแบบอืม มันก็ก็เป็นแนวที่แบบ สวยดี <laughs> มีงานศิลปะนะครับแม้แต่กาแฟเมื่อกี้ที่ตอนนี้เขาบอกว่าเป็นซีรีส์ของของของ music นะครับก็จะมีเป็นพวกโมซาร์ทนะครับเป็นพวก บีโธเฟนอ่า แล้วอย่างเมนูเนี่ยเขาก็จะเป็นเกี่ยวกับงานศิลปะ นะครับมีโมนาลิซานะครับมี ไมเคิลแองเจโลมีดาวินชีอย่างเงี้ยก็มีคนดังๆที่อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ นะครับ ชื่อของกาแฟก็นะครับเป็นด้วยประวัติศาสตร์ด้วยโอเคตอนนี้มาแล้วครับอ่าซึ่งโอ้โหเดี๋ยวต้องขออนุญาต แวบ นะครับ ในการตกแต่งของน้องเขาของร้านนี้นะครับ ซึ่งถือว่าตกแต่งนะครับในการดริปมาซึ่งจริงเมื่อกี้ถามเขาแล้วว่าครับว่าสามารถดริปเองก็ได้นะครับให้เขาในการจัดเตรียมเมล็ดพันธุ์ที่เราเลือกนะครับเป็นกาแฟที่เลือกนะครับเขาบดมานะครับ ก็ บดก็สามารถสามารถปรับความหยาบความอะไรนี้ได้ด้วยใช่ไหม
ได้ครับ
ได้เนาะ นะครับนะครับก็นะครับสามารถที่จะสั่งมาดริปเองนะครับหรือให้ทางเจ้าของร้านชื่ออะไรเอ่ย <laughs> ลืมถาม
ผมพนักงานครับตอนนี้ชื่อนนท์นะครับเจ้าของร้านไม่อยู่
อ้อพนักงาน อ้าพี่นนท์นะฮะไม่เป็นไรฮะผู้ดูแลร้านเราชื่อนนท์นะครับก็เดี๋ยวให้พนักงานเขาดริปให้เราเลยก็ได้นะครับโอเคไม่เสียเวลาวันนี้เรามาดริปกันเลยครับ
ครับ โอเคครับ ครับอันนี้ก็คือคอนเซ็ปต์ drip ของเราครับจะเป็น drip ที่เสริมความเป็นอีสานเข้าไปก็คือเป็น drip กระติบข้าวครับ
อือฮึ
อ่าอันนี้ก็คือแบบจะเสริมไปร่วมสมัยนิดนึงทำให้แบบเป็นฟิวชั่นขึ้นมา ครับแล้วก็ถ้าใครอยาก drip เองครับตัวนี้ก็จะมีวิธีการ drip ให้ด้วย
จริงจริงนี่แหละ
ครับ
ไว้รอบหน้าผมมาดริปปกติเราก็ดริปประจำอยู่แล้วนะฮะวันนี้ก็จะมาให้เขาครับ อ่าเป็นแนวอีสานฟิวชั่นนะครับก็จะมีดริปแบบกระติบข้าวอ่า ก็เพิ่มกิมมิคเข้าไปได้นะครับสำหรับร้าน ค้าต่างๆนะครับ อ่ะนับกันไปสามสิบวิ <laughs> ไม่ถึง
ครับ
ครับก็ครับ อ๋อดูกันได้สำหรับ สีของน้ำกาแฟนะครับ อ่าเขาก็จะบอกว่าตอนนี้เราใช้เมล็ดพันธุ์ของอะไรนะครับก็จะมีป้ายบอกนะครับ เพื่อกันความสับสนและก็ผิดพลาดแถมก็ยังมีนี่ ผลไม้ไว้แก้มให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่น้องเขาบอกว่านะครับมี นี่ครับวิธีให้ กาแฟใส่ไปแค่ไหนนะครับ รอไปสามสิบวิเสร็จแล้วนะครับก็ใช้ นะใครที่ชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในส่วนของเพจเรานะครับสยามลอฟอินโนเวชั่น ชื่อว่าหอมมากครับหอมมากครับตอนนี้ อย่าลืมครับ ที่แจ้งไปเมื่อกี้นะครับกับเพจของเรานะครับตอนนี้ก็เปิดรับนะครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการได้นะครับสามารถกดดูที่หน้าเพจได้นะครับก็ กดเป็นสปอนเซอร์ให้เราได้นะครับเป็นรายเดือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานนะครับก็จะได้ไปนะครับเยี่ยมนะครับผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้าน cafe นะครับที่มีสไตล์นะครับเราก็ไปเยี่ยมชมนะครับก็ตอนนี้นะครับ
ครับเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็ทำได้เลยครับ
อ่าอันนี้ก็ได้แล้วนะครับรอสัก
หรือว่าถ้าลูกค้าอยาก refill น้ำร้อน drip รอบสองก็ได้ครับแต่ว่ารสชาติกาแฟจะจางลง
อ่าฮะ มันจะวางลงนะฮะ เป็นหลักการพื้นฐานก็สามารถโอ้โหเพิ่มนะฮะน้ำได้อีกในการจะดริปขั้นที่สองนะครับ อ่าซึ่งผมชอบความกิ๊บเก๋นะฮะนี่ ดูเขาตกแต่งนะครับ ได้มีสไตล์เป็นเอกลักษณ์ของเขามากเลยนะฮะแหม อย่างที่บอกครับกับช่องของเรานะครับ ลอฟท์พาเลาะนะฮะ พาไปดริปกาแฟไปจิบกาแฟกันยามบ่ายๆอย่างนี้ อ่า วันนี้ก็ นะฮะใครจะเห็นบ้างนะ จริงวันนี้มาคนเดียวปกติก็มีทีมงานมาช่วยถ่ายนะฮะ โอเคนะเขาผมเขาเขามีกิมมิคนะฮะของของของ ของร้าน ครับก็จะมีนี่กระติบข้าว แล้วก็มี ผลไม้ให้ล้างปากนิดนึงนะฮะแต่เสียอย่างเดียวนะฮะ น่าจะมีน้ำเย็นน้ำโซดาให้ผมสักนิดนึง <laughs> ขาดขาดน้ำโซดา โอเค เดี๋ยวมาจิบกาแฟกันนะครับ โอ้ไม่รู้ว่าถึงสามนาทีมันไม่ยังไม่ถึงสามนาที กลิ่นของตัวนี้เป็นคอสตาริกานะครับ ในส่วนของซีรีส์คือ Musician Mozart นะครับ เขาก็บอกก็จะมีกลิ่นก็คือกลิ่นของโรสนะของกุหลาบของแบล็คเบอร์รี่นะครับ ขององุ่นแห้งนะครับ ก็ มีมี มีกลิ่นหอมของ ของของขององุ่นนะครับผมว่ามีรสชาติขององุ่นขึ้นมา ถือว่าถือว่าโอเคนะครับ ก็ดูการตกแต่งนะครับของเขาว่าถือว่านี่ก็เพิ่ม ลูกเล่นเพิ่มกิมมิคให้กับการเสิร์ฟนะของร้านได้นะครับ เขาก็มี คู่มือเล็กๆนะฮะ ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการจิบกาแฟดริปกาแฟครับก็ฝากกดติดตามนะครับช่อง นะครับนี้ด้วยนะครับ กับรายการลอฟท์พาเลาะนะฮะ ซึ่งปกติก็จะเป็นที่ channel ของสยามลอฟแต่วันนี้ผมใช้ channel ส่วนตัวนะครับ แต่ว่าก็ใครที่ดูดูในเพจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ใครที่ดูอยู่ทาง channel YouTube ก็กด Subscribe นะครับ ช่องนี้แล้วกลับมาดูย้อนหลังได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ดูในเรื่องของ การตกแต่งร้าน ใครที่ชื่นชอบในเรื่องการตกแต่งร้านร้านที่มีเอกลักษณ์นะครับ มีเรื่องราวดีๆนะครับ เอกลักษณ์สวยๆเท่ๆอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะพาไป เยี่ยมชมนะครับ เป็นประจำทุกวันเสาร์นะครับ เวลาบ่ายๆนะครับ จิบกาแฟยามบ่ายกับลอฟท์พาเลาะนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวก็คงจะจากลากันไปนะครับกับ สิ่งที่ผมดริปกาแฟแบบนี้นะฮะ จิบกาแฟกันนี้ก็ ช่วยผ่อนคลายนะฮะ แล้วก็เติมความคิดในยามบ่ายนะครับ ให้ทำงาน ไปต่อได้นะครับ อย่าลืมนะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็จะพาไปเยี่ยมชมนะครับ ร้าน กาแฟดีๆนะครับ น่ารักน่ารักมีสไตล์สไตล์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวไงก็จะเก็บภาพถ่ายนะครับไป ในแฟนเพจเราด้วยนะครับ ในวันนี้ก็นะครับ จากลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าจะพากันไปเลาะที่ไหนนะครับ กับสยามลอฟนะครับ Innovation ในรายการลอฟท์พาเลาะนะครับ loft wander นะครับ อี พี ที่แปดแล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ